ชาวสวนก็ได้กล้วยค่ะ ตัดตามที่ตัวเองถนัดเนาะ เป็นยังไง โอ้ ไก่กินนกกินแล้วค่อยเห็นเนาะ <laughs> โอ้ บ่มืออาชีพดอกเนี่ย ได้แล้วหนึ่ง อุ้ยตายตาย ไม่สวยเลยอ่ะ ได้แล้วหนึ่งนะคะ <laughs> หักพร้อมนะ ไม่ให้หักหรอกค่ะ อึ๊ส สองแล้วนะ ไว้ ปาดหน่อยนึงละ เห็นเพิ่นตัดอยู่ในยูทูบน่ะคือง่ายแท้ เอา เจ้าของคือบ่ง่าย อันนี้ก็ นี่ก็ถืกปาดไหม กล้วยจะกล้วย เอาไว้นี่ นี่เขาเรียกว่า อื้ออื้ออะอะ ชอบนี่ หักอีกปะเนี่ย เอา สู้ต่อไป แล้วก็ ได้กี่หวีคะ เขาเรียกว่าทำไม่เป็น เดี๋ยวพานะคะ ไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง อุ๊ย อันนี้กล้วยไว้กินนะคะ เครือนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหวี อันนี้กินไปเลย หลังนกเจาะ